เตียงสองชั้นสี่คน ถ้ามีลูกค้าพักในนี้จะห้ามคนนอกเข้ามา จะเล่นได้แค่เฉพาะคนที่พักใน อะไรอย่างนี้ไปก็จะเป็นจ่ายอะไรมีหมด มีโรตีมีชาอ๋อไม่ถูก
อ๋อต้อง
แค่ค้นหาใน GPS ตามชื่อตามนี้
และเดือนเท่าไหร่พี่
เดือนละ3,500
โอ้ถูกมากเลยเนาะ
ห้ามฆ่าสัตว์
เออตอนผมเห็นเขาตกปลา